Welcome to Mobile Legends!
ส วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมตอนนี้เรามา
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าซิลวาน่าอีกแล้วนะ ครับ
Smash them!
รอบนี้ผมจะลองใช้ build พวกนี้ดูครับผมเป็น T2 Damage แล้วก็มีเกาะไฟเผา อะไรอย่างนี้ไปนะครับผมแล้วก็ใส่ดาบดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพื่อเพิ่มอะไรเงี้ยเข้าเปอร์เซ็นต์เลือดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูครับผมเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ครับ ได้อยู่เลนล่างก็ดักตรงพุ่มนี้เลย โอ้ย
For the people, I shall never back down.
เอาให้ทีมเขาเวท ป่าแล้วอ่ะ เอาเจอชูแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหเจอชู ยากเลยเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงขอเคลียร์คลิป
Abyssal demons, you are doomed to perish.
ก่อน แม่ตี buff อยู่
First blood.
first blood ด้วยเหรอ
The light shall be my sword.
ดีจังเลย เวทป่าแล้วได้ด้วยมันตี buff ใช่ไหม โอเคมันได้ buff แล้ว
If you want peace,
โจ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 โอ้โหโดนเข้าลึกนะเนี่ย เฮ้ยมันเอาอะไรมาวะมันเข้าลึกจังเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
the Lord of Light
เจ็บเจ็บเจ็บขอแทงได้ไหม
stands with us.
แทงเอาแทงไม่เข้าโอ้ ชูแม่งเก่งชูแม่งรู้มากว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอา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  หลิงหลิง หลิง หลิงไปไหน
An enemy has been slain.
หลิง หลิงไม่เอาวะหลิงจะเอาเต่าเหรอก็ไม่เอาเต่านี่หว่าไปไหนวะ ฟาร์มก็ได้ นี่ชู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  ตีไม่เข้าแม่งตีแรงเลยวะชู ชูแม่งรู้มากชูแม่งเฮ้ยแม่งรู้มากจริงด้วยแม่งรู้มากมันรู้มากแล้วเพื่อนก็มาช่วยมันด้วยโอ้
Has been
อะไรยักหนาไม่ได้แทงก็ไม่ขอเล่นเลนนี้บ้างนี่แทงหมุนหมุนหมุนแตกแตกเถอะแตกแตกสักคิวนึงเถอะ
Enemy. I shall never back down.
อะไร นักหนามา มานี่โดดเข้าให้เปิดให้แล้วเพื่อนเปิดให้แล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้า นั่นแหละได้หนึ่งได้หนึ่งโดนเตะด้วยเอาตายกู ต่อครับผมมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเข้า แตกอีกหนึ่ง
Enemy.
ว้าว โอ้โดนดึงโอ้โห เจ็บเจ็บโดนดึงเข้ามาแทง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 โอ้โหโดนชูอีกโอ้โหเจ็บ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 รุมสอง
Peace. Prepare for war.
มาตรงนี้ จะวับกลับบ้านสักหน่อยหนึ่งโอ้โหมาแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ล็อกไปเรียบร้อยครับผมเอาดิเพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนไม่มีเอาเพื่อนเพื่อน
Under attack. Rock solid.
เฮ้ยเอากลับมาได้กลับมาสองตัว
Have been
ลุ่มเยอะไปดูไป ทีม เปิดรับเปิดรับมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเฮ้ย skill หมดแล้วเพื่อนไม่เก็บดาบต่อล่ะวิ่งยิงโอ้ เอาโดนใส่แล้วหนึ่งเอาลุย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 เอาลุยลุยลุยเปิดแล้วอุ้ยโอ้ย ตอนนี้ก็
The light shall be my sword.
เรือดาบดำ แบบโคตรเหนื่อยเอาจริง นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้คือผมแจกหนักมากถ้าเปิดเพื่อนด่าคือด่ายับนะครับผม
Killing spree!
<laughs> ด่ายับเลยนะแต่ว่าก็ปล่อยไปเราฟังไม่ออก
Moniyan warriors, show your teeth!
เอาเป็นว่าเราจะพยายามดันเลนถ้าเราแบบรู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆทีมเขาแบบทีมเวิร์กมากแล้ว ก็
Ult is not ready.
คือตอนแรกอะโอเคตอนแรกก็เข้าใจอยู่ว่าชูนี่เก่งจริงๆครับผมชูนี่เก่งมากแล้วก็ เพื่อนเติมดีมากด้วยเหมือนกันมีตัวเติมที่ดีนะ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
มีรัว อี้ warp มาเติมได้ตลอดนะครับผม
Down.
ดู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 ปั๊บเข้าไปอย่างนั้น เราจะไม่เข้านะฮะเดี๋ยว โอ้ย เปิดให้อีกก็คงจะไม่มีใครเข้านะครับผม
My faith
อย่างที่เห็น นะครับผมก็แบบ
is rock solid.
ไม่รู้ดิ หรือว่ามานาหมดหรือว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะแบบ เข้าปุ๊บแล้วเพื่อนก็แบบ แตกสลายหายไป <laughs> หายไปไหนก็ไม่รู้
The light shall be my sword.
โอ้ มา ข้างล่างครับมาข้างล่างก่อน มีอะไรในพุ่มไหม อันนี้ผมก็ลืมบอกนะ ครับผมเล่นกับ
I will defend the Moniyan Empire
ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะ
to the death.
มีแขกรับเชิญหนึ่งคนด้วยนะครับผมก็ มาทำให้เขารู้สึกแบบว่า <laughs> หวาดเสียว <laughs> แล้วแบกทีมอยู่นะแบก ทีมนะ carry นะครับ
My faith
carry
is rock solid.
เล่นเบียชิกนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันเขาชื่อว่า Black Swan นะครับต้องขอบคุณ ผู้ชมคนนี้มากๆเลยนะครับ
I will find
<laughs> เข้าไปแล้วก็เปิดให้แล้วนะตอนนี้เปิดแล้วครับผม skill ตึ๊บปึ๊บเหลือ skill หนึ่ง เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน skill หนึ่งออกมาก่อนไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวตายอีกแช่นานไม่ได้อะอุตส่าห์เปิดให้อย่าแช่นานไม่ได้ครับผม ยกเว้นผมจะออกเป็นแท้งไปเลยนะเฮ้ย แทง stun ไว้ก่อนไม่ตีไม่ตี เดินออกมาก่อนได้ไหม คือไม่กล้าเข้าจริงๆอ่ะจริงๆก็คือตายเยอะมากแล้วนะ <laughs> จริงๆ ไปเปิดให้ปุ๊บแต่ว่าก็ตายนะแต่ผมจะเล่นสาย damage ไงแต่ damage ไม่พอแล้วก็ เกาะ จริงๆอ่ะถ้าเล่นอย่างนี้ก็คือออกเกาะไปเลยดีกว่าออกเกาะดีกว่า เปิดปุ๊บแล้วก็ออกเกาะคืออย่างน้อยก็ยื้อไว้สักพักหนึ่งได้ คือเปิดแล้วไงแต่ว่า damage ไม่มีไงเพื่อนไม่มี damage แล้ว โอเคได้หลอดแล้วครับผม ก็ได้ชื่นใจขึ้นมาหน่อยนึง คราวนี้ก็จะพยายามเคลียร์เลนแล้วก็รอเติมไฟอย่างเดียวพอละ คือถ้าล็อกแล้วออกไม่ได้ก็คือตายเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ได้ทั้งเกาะไฟนะผมแล้วก็รอ มีดาบดำใช่ไหมที่ต้องใช้แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็น burn นะครับก็คือกระทาไฟเอามา burn อีกทีหนึ่ง
Abyssal demons, you are doomed to perish.
คือเป็นของ ที่ละลายเลือดหมด เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อน เราต้องแคมป์ก่อนแคมป์รอ อุ้ย โดดเลยนะ โดดเลยนะ โดดเลยนะแทงเข้าไปหนึ่งทีครับผมแทงเข้าไปครับผมตื้อปุ๊บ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 นี่ไอ้ใดนี่ว่าไอ้ใดได้เฉย เอ้ยเอ้ยเอาไงต่อมานี่ครับผมไปต่อนู่นไปนู่นมาหนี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  เอาไงดีวะเดี๋ยวเคเลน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 ครับ เคเลนครับ
You want peace.
เอ้ยแทงได้อะแทงได้ต่อดิเพื่อน อย่างนั้นสิ แทงได้มันต้องต่อแทงได้มันต้องต่อ
Your team destroyed a turret.
โอ้กว่าจะมาขนาดนี้ได้ คือป้อมก็จะหมดแล้วล่ะ
People, I shall never back down.
เกมตามครับตอนนี้คือเกมตามหนักมาก
Your team destroyed a turret.
ถ้าเราชนะรอบนี้ คือรอบเวฟเนี่ยไม่ได้เรามีสิทธิ์ที่จะโดนตีคืนแล้วก็แพ้เลย นะเราต้องรีบดัน ให้ยาวให้จบทีเดียว เอาเพื่อนเพื่อนครับขอบคุณครับโอเค
Destroyed a turret.
เฮ้ยหลอดก็ตีขึ้นมาทางนั้นอีกพอดีเข้า3ทางอย่างนี้สวยครับผม เลนหนึ่งกันไม่ได้เอ้ยเลนหนึ่งกันไม่ได้ เหลืออีก2เลนแตกไปแล้วแล้วก็โดนไปครับผมเริ่มโอ้ กูอยากได้มุมนี้มานานแล้วล็อกเซลลาสลอดได้มาจบจบอุ้ยเฮ้ยจบจบหน่อยเพื่อนยิงป้อมยิงป้อมหน่อยเพื่อนยิงป้อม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 ยิง โอเค โอเคมากๆเลย
Victory!